สวัสดีค่ะ ชื่อจีน่านะคะ อัศกันอัสการีนะคะ จาก Phoenix Global Go นะคะ เป็นบริษัท Entertainment แล้วก็ Event and Organize ค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้รับรางวัล International Net Idol Award นะคะ วันนี้เราได้ร่วมงานกับทางของ World Net Idol วันนี้นะดีใจมากค่ะ แล้วก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมแดนนี่จาก D&G Holiday ประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ งาน Net Idol International ปี 2024 ถึง 2025 นะครับ ก็ขอฝากงานของ D&G Holiday ประเทศไทยนะครับ เราเป็น บริษัทที่ทำเกี่ยวกับทัวร์อีเวนต์ organize ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามหน้าเพจหน้าไลน์ได้นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คุณและศรีเชียงสานะคะ วันนี้เราดีใจมากที่ได้รับรางวัลดีเด่นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ for you ค่ะ ที่ไม่ทำลายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
สวัสดีครับเกียรติศักดิ์ศรีชันษานะครับ
ไป เอาไป
สวัสดีครับเกียรติศักดิ์ศรีชันษานะครับ เราเป็นบริษัทที่ผลิตผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในครัวเรือนนะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับวันในเลเวลของครัวเรือนเนี่ยสามารถใช้ได้โดยปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ